หลังจากที่ บ่าวดินได้สร้างเหยื่อมาแล้วครับผม สร้างเหยื่อมา
มาแล้วครับเหยื่อ
บัดทีนี้บ่าวดินก็ได้ออกล่าครับออกล่าเรื่อยๆก็บ่ได้มีเวลาหลายครับผมออกล่าตามเวลาเจ้าของ
กินบอลเลย
ก็ประมาณ สองอาทิตย์ครับสองอาทิตย์พี่น้องสองอาทิตย์กว่าๆนี่แหละ
สร้างไปสิบตัว
บ่าวดินก็
โอ้สวยงามอยู่
ที่บ่อยากให้ใส่ เหยื่อราคาแพงก่อนนะครับผมเพราะว่าเราเป็นมือใหม่ครับเราเป็นมือใหม่บัดทีนี้
โอ้ตัวนี้ สอง สี่หก
การเสียเหยื่อมันมีเปอร์เซ็นต์ที่เราสิเสียเหยื่อหลายครับเพราะว่าเรามองบ่เห็นเอ่อ
ตรงนี้ตัวหนึ่งสองอัน
สิ่งกีดขวางใต้น้ำนะพี่น้อง บ่ง่ายครับบ่ง่าย บ่าวดินบอกเลยครับว่าบ่ง่าย แต่ว่าก็กินครับผมถือว่ามีผลงานพี่น้องไปเบิ่งครับผม ตกมา <laughs> ว่ามัน สองอาทิตย์แล้วครับผมเนี่ย โอ้ปลาขึ้น เจ้าก็ขึ้นหมองอื่นๆก็ขึ้นครับ หมองอื่นๆก็ขึ้นคือกันแต่ว่ามันบ่กินว่ะ แสดงว่ามันมันก็น่าน่าจะกินยากคือกันครับ น่าจะตีจะว่า จะว่ามันเอาน่ะ บ่แม่นว่า จะได้ง่ายๆครับผมแต่ว่าใจเท่านั้นครับ มันก็คือว่า ใจเท่านั้น ที่ว่าเรามักเราชอบในการล่าแบบนี้ครับผม ได้บ่ได้บ่เกี่ยวครับผม ลุ้นไปครับ มันต้องมีของมันต้องมีของเราจักมื้อนะ มันต้องมีของเราสักวัน เช็คใหม่นะ เฮ้ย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  เฮ้ยเอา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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ยไม้นี่ได้การว่ะ เดี๋ยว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  เอาเอาว่ามันเบ็ดสีไปเลยเด้อ โอ้ยได้การได้การตบตบตบ บ่รู้ว่าปลายังครับผม มีตบมีตบ ดึงตึงปุ๊บเลย ตึงเปี้ยเลยนั่น เฮ้ยตื่นเต้น โดนครับโดน โอ้บังปลาขึ้นเห็นปะ ปลากดน้อยมาแล้วครับผมแต้มแรกแต้มแรก กดกับกับเหยื่อกระดี่ครับผม สวยสวยสวย เหยื่อกระดี่ เก็บก่อนครับ แต้มแรกมาแล้วครับผม แก้วแก้ว รุ่นต่อผมช็อตมัน ได้ยากครับผมเพราะว่าเอ๊ะแดดมันร้อน เดี๋ยว บ่าวดินพยายาม ถ่ายช็อตให้เบิ่งครับผมถ้าว่ามันได้ บ่ได้ก็แล้วไปครับผมเพราะว่าการใส่กระดี่นี่บ่ธรรมดาครับผม บ่ธรรมดาเลยหลังจากที่ได้กระดี่มาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ครับผมนี่แหละของก็ได้ตัวนี่ มันๆ กระดี่ราคาถูก บ่โอเคครับว่านี่ว่า action มัน action มันออกยาก ถูกหลายก็บ่ดียังว่าแหละ ตีไล่ไปเรื่อยๆครับตีเล่นอยู่นี่แหละ นี่แหละบ่าวดินถ้าว่าว่าง แล้วงานเสร็จการเสร็จงานแล้วก็ออกมาจั่งซี้ครับผม มันมักแต่ใดจั่งซี้นะ โอ้ติดใหม่แล้ว โดนโดน โดนแล้วพี่น้องผม เดี๋ยวนะ ไปวะ เฮ้ย สวยสวย ไปวะ สุดยอด ข่าวเลยนะ อุ้ยเข่าตอเหรอ เข่าตอ มาแล้ว เฮ้ย เชียร์แล้วโอ้ยยังวะ เฮ้ยออกแล้ว มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยข้าวข้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ มาแล้ว เจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว gripper gripper โอ้ตายตาย กระเป๋ายุ่งลาง แป๊บนึงครับแป๊บนึง มีเงียงวะ เฮีย ตัวแรกในชีวิตของผม จับได้จับแบบไหนวะ gripper อยู่ในกระเป๋า เจ้า เอาแล้วครับผม <laughs> อีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ดีใจตัวแรกครับผมตัวแรกในชีวิตโอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น ข่าวตัวแรกในชีวิตครับผม กับการตีกระดี่พร้อม ตัวแรกครับผม มาแล้วครับผม <laughs> ตัวแรกในชีวิตของบ่าวดินครับผมมาแล้วมาแล้ว ข่าวใหญ่ประมาณโลกว่าเนี่ยครับต้นนี้ก็ดีใจแล้วครับผมเพราะมันเป็นปลาตัวแรกในชีวิตโอ้สั่นเหมือนเลยวะ ไม่เคยได้ครับผม นี่แหละการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดครับผมการตีกระดี่ของบ่าวดิน ได้การ เก็บก้อนเก็บก้อนนี่ตาย <laughs> ไม่คิดว่าที่อยู่ครับผม <laughs> กระดี่ราคาถือไม่เบ็ดง่างเคยตัวมันใหญ่ เห็นปะ เนี่ยครับ โอ้โอ้โอ้ บ่ธรรมดาครับผม การใส่กระดี่กับไอ้ตกปลาแบบนี้ เกี่ยวเกี่ยวเห็นปะเห็นปะ สวยๆครับผมตัวแรกในชีวิตของบ่าวดินมาแล้วครับผมปลาข้าวแก้วหุ่นปรากฏตัวหนึ่ง ตีต่อครับ ได้แต้มมือสำหรับบ่าวดินน่ะ บ่าวดินว่ามันไอ้ เฮามีสิทธิ์เสียเหยื่อคักครับเพราะว่าจั่งซี้ใต้น้ำเฮาบ่รู้แล้วเฮาบ่ได้ เฮาบ่ บ่มองบ่เห็นอะแล้วบัดทีนี้บ้านทางบ้านบ่าวดินสิเป็นพวกไอ้เป็นสายเผือก สายเบ็ดเผือกตะข่ายจั่งซี้นะ กับขอนไม้กับตอไม้ต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยล้มอยู่ในชีครับ นั่นแหละ ซื้อมาเสียเหยื่อไปละสามตัว ซื้อมาสิบตัวสั่งมาสิบตัวครับแอคชั่นก็พอเบิ่งอยู่ดอกแต่ว่ามันรู้สึกว่ามันต้องกอให้มันได้จังหวะมันครับมันค่อยสิส่าย แอคชั่นออกยากครับผม สินค้าราคาถูกแต่ว่าคิดในอีกแง่หนึ่งก็คือว่า เฮาเพิ่งมือใหม่ครับเฮาเพิ่งมือใหม่ถ้าบัดทีนี้เฮาไปใส่ของแพงแม่นบ่ บัดถ้าตีเที่ยเดียว ติดไม้ขาดจบนั่นแหละคือของแพงเฮานั่นแหละบ่าวดินคิดจั่งซั้นนะครับผม เพราะว่า เปอร์เซ็นต์ที่เฮาสิเสียเหยื่อน่ะหลาย เฮามองบ่เห็นใต้น้ำแล้วทีนี้ตีลงไปบางที่นี่บางหมายบางจุดนี่ไม้แรกก็ของแล้วครับผมไม้แรกก็ติดเลย เหตุผลที่ว่าบ่าวดินเลือกใส่ของถูกกว่านะครับผมเอาละก็แล้วแต่พี่น้องที่เลือกใส่ครับผมเพราะว่าบ่าวดินคิดจังซั่นเสียดายเงินครับ เดี๋ยวลุ้นต่อครับผมนี่ มีแต้มแต้มแรกในชีวิตโคตรดีใจแจ๋วก็น่าจะซ้ำนี่อะพี่น้องผม เริ่มจะค่ำแล้วครับผมบ่าวดินขออนุญาตปิดคลิปครับผมแป๊บนึงครับผม เดี๋ยวบ่าวดินเบิ่งปลาตัวแรกในชีวิตโคตรดีใจแป๊บนึงครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ปลากดนี่บ่าวดินสิปล่อยครับผมเพราะว่าเอาปลาขาวไว้ตัวเดียวพอมื้อนี้เดี๋ยวบ่าวดินให้เบิ่งครับผมให้เบิ่งผลงานแล้วบ่าวดินสิขออนุญาตกลับบ้านครับผมแป๊บนึงครับขั้นแรกก็ปล่อยปลากดก่อนครับมันสิตายบ่ตายเว้ยครับนี่ครับแต้มแรกแต้มแรกแหกหมานเหยื่อกระดี่กระดี่ชุดนี้ครับผมของกระดี่ชุดนี้นั่นแหละแต้มแรกแหกหมานอ่ะไปนี่ที่เด็ดฮอว้าวมานี่มานี่อุ้ยทีเด็ดทีเด็ดเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงสวยหรูครับผมสวยหรูสวยหรูดีใจครับค้าวตัวแรกในชีวิตแต่บ่ทันได้รู้อยู่ครับว่าสิเฮ็ดอีหยังกิน <laughs> เพราะว่าบ่เคยได้ โอเคโอเคบ่าวดินขอปิดคลิปครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องนี่ครับหมายปลาขึ้นโคตรหลายแต่ว่าได้แค่ตัวเดียวครับผมบ่าวดินขออนุญาตกลับบ้านครับผมโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวบ่าวดินพามาออกล่าออกหาอยู่หากินเรื่อยๆครับผมเป็นคนมักแต่ใดครับผมเจอกันใหม่พี่น้องสวัสดีครับโทรไปถามป้าครับผมเฮ็ดห่อหมกปะนะเฮ็ดห่อหมกแจกผู้เฒ่าปะนะก็สิได้หลายหมกอยู่ครับผมประมาณตัวนี้ก็ประมาณแปดสองโลครับบ่าวดินคิดว่าประมาณสองโลได้โลกว่าเกือบสองโลประมาณนั้นนะโอเคโอเคเดี๋ยวบ่าวดินเอาไปให้ป้าเฮ็ดหมกสู่ผู้เฒ่ากินครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ